เจนยู Racing Shop สวัสดีครับโอ้ช่างยูสหัสขันธ์นะครับผม คลิปนี้จะมาสอนวิธี จะมาชี้แนะ แนวทางการจูน SOI นะครับผม องศาการจุดระเบิดของ ตัว Isuzu 1.9 นะครับผม ผมจะสอนไล่ตั้งแต่ 1.9 ลงมานะครับ เดี๋ยวผมขอสอนผมขอชี้แนะตัวของ 1.9 ก่อนนะครับผม แนวทางการจูน องศาการจุดระเบิด <coughs> แนวทางการจูน SOI องศาการจุดระเบิดนะครับผม เรามาดูตำแหน่งกันนะครับผม ปลายนี้เป็นของ 1.9 นะครับ 16 บิตนะครับ 255 High Low นะครับผม มาหน้า 2D ครับ XY เป็น 100 นะครับ เลื่อนมากลุ่มแมปนะครับ จากนั้นนะครับเรากด page up page down ไปเรื่อยๆนะครับ ของเขาจะอยู่หลัง ด้านล่างนะครับผม อยู่ข้างหลังตารางของด้านล่างนะครับผมเราเลื่อนหาด้านล่างก่อนนะครับ เลื่อนไปครับผม ตัวนี้เป็นด้านล่างนะครับผม ที่เราจูนกันนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อน page up page down มาเรื่อยๆนะครับ เลย SCV valve มาอีกนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่เราจะจูนองศาการจุดระเบิดของ ตัว 1.9 นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่มันเป็นเสาๆกันนี่นะครับ ให้เราจำหน้าตาให้ได้นะครับผม อย่าไปจูนผิดที่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะเป็น limit SOI นะครับผม นี่นะครับตำแหน่งของเขานะครับ อยู่หลังของตัว ด้านล่างนะครับ แล้วก็อยู่หลังSCV valve นะครับ ให้เราจำหน้าตานะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราจับผิดแมปแรก แมปต่อไปก็ผิดนะครับ จากนั้นเรา mark ตำแหน่งนะครับ มาหน้าเทคครับผม ขยายให้ได้26แถวนะครับ 26 แถวนะครับ จากนั้นนะครับของ 1.9 เราสังเกตตรงนี้นะครับ ให้เราเอาแถบตรงนี้นะครับเนี่ยครับ แถบตรงนี้นะครับ เอาเลื่อนมาชิดข้างหน้านะครับ เน้นนะครับถ้าจับผิด ตารางแรก ตารางต่อไปก็ผิดนะครับผม ถ้าจับผิดหัวแรกหัวต่อไปก็ผิดนะครับ ให้เราเอา ตรงนี้นะครับเลื่อนไปชิดข้างหน้านะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ จากนั้น เราจะจับตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตารางของเขาจะเป็น26 คูณ 20นะครับ จับให้ได้แบบนี้นะครับเอาตรงนี้มาชิดข้างหน้าแล้วก็คุมให้ได้26 คูณ 20นะครับ เรามาสังเกตตรง ข้างล่างฝั่งซ้ายมือนะครับ26 คูณ 20นะครับ จับได้แบบนี้เรากด K ครับผม ดูหน้าตา 3D ครับ แบบนี้นะครับ จับให้ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาจับให้หมดก่อนเดี๋ยวผมจะพาจูนนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เราจับผิดหัวแรกหัวต่อไป ก็ผิดด้วยนะครับผมถ้าจับถูกตั้งแต่หัวแรกหัวต่อไปก็ถูกนะครับ เราเลื่อนมานะครับเราไม่ต้องเลื่อนซ้ายขวานะครับ เราจับไปเลยครับเพราะว่าเรา จับหัวแรกตรงแล้วนะครับ หัวต่อไปก็26 คูณ 20นะครับกด K ครับ ดูหน้า 3D ครับโอเคครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ จับไปเลยครับ26 คูณ 20โอเคครับ หัวต่อไปครับ ต่อไปเลยครับผมต่อไปเลยครับ26 คูณ 20กด K ครับ ถ้าจับผิดก็ผิดตั้งแต่หัวแรกนะครับผม ผิดก็ผิดตั้งแต่หัวแรก ถ้าถูกก็ถูกทั้งหมดถ้าผิดก็ผิดทั้งหมดนะครับ ถ้าผิดก็ต้องโทษหัวแรกนะครับ <laughs> คุมมาให้ได้26ครับ ให้ได้26 คูณ 20ครับกด K ครับ จับให้หมดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหัวสุดท้ายแล้วมั้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาดูหน้า 2D หัวสุดท้ายนะครับ จากนั้นนะครับ เราจับทั้งหมดแล้ว เหลืออีกหัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็น 00640 นะครับ มันจะเป็นลิมิต SOI นะครับผม ลิมิตขององศาการจุดระเบิดนะครับผม ไม่ต้องเลื่อนซ้ายขวานะครับ เราจับไปเลยครับ 26 คูณ 20 เหมือนเดิมครับ ดูหน้า 3D กันครับ จากนั้นนะครับ ให้เราจูนนะครับ วิธีการจูน มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม มาชี้แนะแนวทางการจูนนะครับ เราลองไปปรับดูกัน ไปปรับกันดูนะครับ เราไม่ต้องจูนเยอะนะครับ ใส่ทีละนิดทีละนิดทีละน้อยนะครับ หัวแรกเลยนะครับ หัวแรกนะครับ ผมจะจูนตั้งแต่แถวที่19นะครับ ผมจะคุมมานะครับ ผมจะใส่ เป็น40ครับ คุมไปเลยครับใส่40ข้ามมาอีก2แถวนะครับ จากนั้นผมจะใส่20นะครับ20นะครับ เว้นมาอีกแถวหนึ่ง ผมจะใส่อีก10นะครับ ดูหน้า 3D กันครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการจูนนะครับ จูนเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แถวที่19นะครับ แถวที่19นะครับ ใส่ไปครับ40เว้นอีก2ครับ ใส่20ครับ เว้นอีก1ครับผมใส่อีก10นะครับ ดู 3D ครับ ประมาณนี้นะครับผมจะจับให้ดูเป็น คร่าวๆนะครับ จูนให้ดูแบบคร่าวๆนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมมาชี้แนะตำแหน่งที่จะจูนนะครับลองไป ไล่จูนกันดูนะครับ เรา มาดูนะครับ มันเกิน640หรือเปล่านะครับ ใช่ไหมครับมันเกินนะครับ ถ้าเกินนะครับ ลิมิตตัวนี้นะครับมันอยู่640นะครับ เราก็ใส่ไปสัก700ก็พอ ลองไปจูนกันดูนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น S เขาเรียก SOL per temp ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จูนได้นะครับ เป็น SOI เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ผมลืมบอกตาราง15 คูณ 15นะครับจับให้ได้แบบนี้นะครับ15 คูณ 15นะครับ เอาแถบนี้มาชิดข้างหน้านะครับเราคุมขึ้นมาข้างหน้าจะเป็น01280นะครับทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการจูนนะครับ วิธีการจูนผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราก็ไล่เกลี่ยๆให้มัน ประมาณหนึ่งนะครับ เราก็ไล่ยกขึ้นยกขึ้นนะครับไม่ให้มันเป็นขั้นบันได เยอะเกินไปนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามี อะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูนะครับ แต่ก็ขอความกรุณาให้กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด ติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปไป มันจะไม่แจ้งเตือนขึ้นนะครับผมมันจะไม่เห็นคลิปดีๆเด็ดๆที่ผม มาชี้แนะนะครับผม มีประมาณนี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนทักมาสอบถามได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะครับลองไปปรับเปลี่ยนกันไปปรับเปลี่ยนไป ปรับจูนกันดูนะครับโอเคครับขอบคุณครับ